สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในวันที่8ของเทศกาล Lent หรือเทศกาลเข้าสู่ธรรมหัวข้อในเช้าวันนี้คืออดอาหารเพื่อรู้จักพระเจ้า พระธรรมดาเนียลบทที่4ข้อที่1จนถึงข้อที่33นะครับ เนื่องด้วยเวลานะครับผมจะขออนุญาตอ่านตั้งแต่ข้อที่19ไปจนถึงข้อที่33ครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วดาเนียลผู้มีชื่อว่าเบลเทชัสซาตะลึงอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ความคิดของท่านก็ทำให้ท่านตกใจ กษัตริย์ตรัสว่าเบลเทชัสซาเอ๋ยอย่าให้ความฝันหรือคำแก้ความฝันทำให้ท่านตกใจเลย เบลเทชัสซาทูลตอบว่า เจ้านายของข้าพระบาทขอให้ความฝันนั้นเป็นของบรรดาศัตรูของพระองค์เถิด และขอให้คำแก้ฝันนั้นตกแก่พวกอริของพระองค์ ต้นไม้ที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตรซึ่งเติบโตขึ้นและแข็งแรงจนยอดขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์ และแม้จะอยู่ถึงสุดปลายพิภพก็ยังมองเห็น ใบงดงามและผลอุดมก็สมบูรณ์ และจากต้นไม้นั้นมีอาหารให้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง สัตว์ในท้องทุ่งอาศัยอยู่ใต้ร่มของมัน นกบนฟ้าก็ทำรังอยู่ที่กิ่งก้านของมัน ข้าแต่พระราชานี่คือฝ่าพระบาทเองผู้ทรงเจริญและเข้มแข็ง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้เจริญขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์และการครอบครองของพระองค์ไปถึงสุดปลายพิภพ และที่พระราชาทอดพระเนตรทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ลงมาจากสวรรค์และพูดว่า โค่นต้นไม้นี้ลงและทำลายเสีย แต่จงปล่อยให้ตอรากติดอยู่ในดินมีแถบเหล็กและทองสำริดล่ามไว้ ให้อยู่ท่ามกลางหญ้าอ่อนในทุ่งนา ให้เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ให้อยู่ร่วมกับสัตว์ในท้องทุ่งและปล่อยให้อยู่อย่างนั้นจนครบ7วาระ ข้าแต่พระราชาต่อไปนี้เป็นคำแก้พระสุบิน เป็นพระราชกฤษฎีกามาจากผู้สูงสุดซึ่งมาถึงพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทว่า ฝ่าพระบาทจะถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์ และฝ่าพระบาทจะอยู่กับสัตว์ในท้องทุ่ง ฝ่าพระบาทจะต้องเสวยหญ้าอย่างกับโคและต้องเปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ จะเป็นอยู่อย่างนั้นจนครบ7วาระ จนกว่าฝ่าพระบาทจะทราบว่า พระผู้สูงสุดนั้นทรงปกครองราชอาณาจักรของมนุษย์ และพระองค์ทรงประทานราชอาณาจักรนั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัย และที่ทรงบัญชาให้เหลือตอรากต้นนั้นไว้ก็หมายความว่า ราชอาณาจักรก็ยังเป็นของฝ่าพระบาท เมื่อฝ่าพระบาททรงยอมรับการปกครองนั้นเป็นของสวรรค์ ข้าแต่พระราชาเพราะฉะนั้น ขอทรงรับคำแนะนำของข้าพระบาท ขอฝ่าพระบาทจงเลิกทำบาปเสียโดยการทำความชอบธรรม และเลิกทำบาปชั่วโดยการสำแดงความกรุณาต่อผู้ถูกบีบบังคับเผื่อว่าความเจริญของฝ่าพระบาทจะยืดยาวไปอีกได้ สิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นได้เกิดขึ้นกับกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ต่อมาอีก12เดือนพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนดาดฟ้าพระราชวังที่บาบิโลน แล้วกษัตริย์ตรัสว่านี่เป็นมหาบาบิโลนซึ่งเราได้สร้างไว้ด้วยอำนาจใหญ่ยิ่งของเราให้เป็นพระราชฐานและเป็นศักดิ์ศรีอันสูงส่งของเราไม่ใช่หรือ เมื่อกษัตริย์ตรัสยังไม่จบ ก็มีเสียงจากฟ้าสวรรค์ว่าโอ้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ เราประกาศแก่เจ้าว่าราชจักรได้พรากไปจากเจ้าแล้วและเจ้าจะถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์เจ้าจะอยู่กับสัตว์ในท้องทุ่งและจะต้องกินหญ้าอย่างโค จะเป็นอยู่อย่างนั้นจนครบ7วาระ จนกว่าเจ้าจะเรียนรู้ได้ว่า พระผู้สูงสุดทรงปกครองบรรดาราชจักรของมนุษย์และประทานราชอาณาจักรเหล่านั้นแก่ผู้ที่พระองค์พอพระทัย ในแถนี้เองพระดำรัสเกี่ยวกับเนบูคัดเนสซาร์ก็สำเร็จ พระองค์ทรงถูกขับไล่ไปจากท่ามกลางมนุษย์และเสวยหญ้าอย่างกับโคและพระกายก็เปียกน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์จนขนงอกยาวอย่างกับขนนกอินทรีและเล็บก็เหมือนเล็บนก เมื่อสิ้นสุดวาระนั้นแล้ว ตัวเราเนบูคัดเนสซาร์ก็แหงนหน้าดูฟ้าสวรรค์และจิตใจของเราก็กลับคืนเป็นปกติและเราก็ร้องสาธุการแด่พระผู้สูงสุดนั้นและสรรเสริญถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ดำรงอยู่เป็นนิจเพราะการปกครองของพระองค์ เป็นการปกครองนิจนิรันดร์และพระอาณาจักรของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วอายุพี่น้องครับ การอดอาหารเพื่อรู้จักพระเจ้า ปกติแล้วคนธรรมดาทั่วไปนะครับมักจะพยายามอธิบายพระเจ้าด้วยวิธีที่ทำให้เขารู้สึกดี หรืออธิบายพระเจ้าว่าเป็นเหมือนพลังสูงสุดพลังจักรวาลหรืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ superpower ในความจริงแล้ว เราไม่สามารถนำพระเจ้าไว้ในแบบพิมพ์ ทางจินตนาการหรือแบบหล่อทางความคิดของมนุษย์ได้เลย ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่18นะครับกล่าวถึงบทเรียนจากช่างปั้นหม้อ ซึ่งพระเจ้าคือผู้ปั้น และมนุษย์คือสิ่งที่พระเจ้าปั้นขึ้นมา ดังนั้นไม่ใช่เราพยายามปั้นพระเจ้าให้เป็นในแบบที่เราต้องการนะครับพี่น้องเรื่องนี้จะต้องระวังครับ พี่น้องโปรดอย่าให้พระเจ้าเป็นในแบบที่เราต้องการ ขอให้พระเจ้าทรงเป็นซึ่งพระองค์ทรงเป็น เพียงกว่าหลายครั้งนะครับเรามักจะ ใช้ ความคิดของเราไปสร้างพระเจ้าขึ้นมามโนพระเจ้าขึ้นมาเองครับ พระเจ้าคือผู้ปั้นนะครับไม่ใช่ผู้ถูกปั้น และพระเจ้าจะปั้นเราในแบบที่พระองค์ต้องการ ในแบบที่พระองค์มีพระประสงค์เป้าหมายสูงสุดของการอดอาหารในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ก็คือการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเพื่อเราจะรู้จักพระเจ้า คำถามในวันนี้ก็คือว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้วหรือยัง เรารู้จักพระเจ้าดีแค่ไหนครับ การตั้งใจรู้จักพระเจ้า ว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้ปั้นชีวิตของเราเราเป็นผู้ที่ถูกสร้างถูกปั้น เราไม่มีสิทธิ์ ที่จะทวงถามว่าทำไม พระเจ้าผู้ปั้นจึงได้ปั้นชีวิตเรามาเป็นแบบนี้ พี่น้องครับพระเจ้ามีสิทธิอำนาจสูงสุดในการปั้น ในการสร้างในการแต่งชีวิตของพวกเรา และเราจะต้องมีความเชื่อศรัทธาว่าสิ่งที่มาจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการปั้นแต่งเสริมสร้าง พี่น้องครับล้วนแล้วแต่มีพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าซ่อนไว้ทั้งสิ้น แต่เราหารู้ไม่ว่าเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากหรือมีความลำบาก เราก็มักจะโทษพระเจ้าแต่อย่าลืมครับ โรมบทที่8ข้อ28ครับพระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งร่วมกันเพื่อให้ก่อเกิดผลดีกับผู้ที่รักพระองค์ พี่น้องโปรดอย่าลืมนะครับพระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งทุกสิ่งนี้หมายถึงทั้งดีและทั้งไม่ดีทั้งเราพอใจและไม่พอใจ ร่วมกันก่อเกิดผลดีครับ ร่วมกันก่อเกิดผลดีกับผู้ที่รักพระองค์ เพราะฉะนั้นโปรดอย่ามโนแต่เราต้องรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง รู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ด้วยการอ่านพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับการตั้งใจรู้จักพระเจ้า เป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตของพวกเราทั้งหลายและสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับบางคนเกี่ยวพระเจ้าก็คือว่า เราจะรู้จักพระเจ้าได้ยังไงเมื่อเราไม่เคยเห็นพระเจ้า พี่น้องครับเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับเรารู้จักพระเจ้าได้ยังไงเมื่อเราไม่เคยเห็นพระเจ้าแน่นอนครับเราเห็นพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพระธรรมดาเนียลบทที่4ที่อ่านมาแล้วนะครับเป็นความฝันของเนบูคัดเนสซาร์และครั้งนี้พระเจ้าเปิดเผยพระองค์ให้เนบูคัดเนสซาร์ได้รู้จักว่าพระองค์เป็นใคร ตามที่เรารู้มานะครับเนบูคัดเนสซาร์นั้นเป็นมหาจักรพรรดิเป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่มากและเป็นมหาอำนาจของโลกด้วย พระองค์ ตรัสว่านี่คือมหาบาบิโลนไม่ใช่หรือซึ่งเราได้สร้างไว้ด้วยอำนาจใหญ่ยิ่งของเราให้เป็นราชฐานและเป็นศักดิ์ศรีสูงส่งของเรา นี่คือสิ่งที่เป็นความเย่อหยิ่งยโสนะครับ และพระสุบินหรือความฝันครั้งที่สองนี้พระเจ้าเปิดเผยให้ดาเนียลแก้ความฝันและแจ้งเหตุการณ์ทุกประการที่จะเกิดขึ้นให้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทราบว่าพระเจ้าจะทำอะไรบ้างกับพระองค์ แต่พระองค์ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ เนบูคัดเนสซาร์ไม่รู้จักพระเจ้าไม่ตระหนักว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้จะเป็นความจริงและทันทีที่ท่านตรัสถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเองกำลังบิ่งยโสทะนงตัว พี่น้องครับ เมื่อท่านตรัส ความยิ่งใหญ่ของตัวเอง ทุกอย่างก็จบครับ พระคัมภีร์บอกว่าในทันใดนั่นเองพระวาทะก็สำเร็จในเรื่องเนบูคัดเนสซาร์ เนบูคัดเนสซาร์จะไม่มีทางได้กลับมาในสภาพเดิมจนกว่าเขาจะรู้จักกับพระเจ้า พี่น้องครับการอดอาหารนั้นช่วยรักษาเราให้เรามีความคิด ให้เรามีมุมมองที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่เราจะรู้จักพระเจ้านะครับและเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าด้วยตาเนื้อที่เรามองเห็นดวงตาของเราที่มองเห็นภาพแต่เรารู้จักพระเจ้าด้วยชีวิตด้วย มิติฝ่ายวิญญาณและด้วยความเชื่อศรัทธาครับเราจะรู้พระเจ้ามากขึ้นด้วยการเชื่อศรัทธาในพระเจ้าและดำเนิน ชีวิต ไปกับพระองค์ด้วยการเชื่อฟัง การเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจถ่อม จะทำให้เราพบกับพระเจ้า พระองค์จะทรงตกแต่งชีวิตของเราปั้นแต่งชีวิตของเราสร้างชีวิตของเราให้เรา มีชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยมากขึ้น พี่น้องครับในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมที่ผ่านมาแล้วนั้นครับ1สัปดาห์แล้วนะครับ ให้เราสำรวจและทบทวน ว่าเราประสบความสำเร็จ หลายๆคนก็เน้นเรื่องการอดอาหารหลายๆคนก็เน้นเรื่องชนิดของอาหารแต่อย่าลืมครับว่าเราต้องเน้นจิตวิญญาณไปด้วยเพราะว่ามนุษย์จะบำรุง ร่างกายด้วยอาหาร แต่อย่างเดียวก็หาไม่แต่บำรุงด้วยพระวจนะของพระเจ้าทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงแจ้งแก่เนบูคัดเนสซาร์และแจ้งแก่พวกทั้งหลายว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระผู้สูงสุด ทรงปกครอง บรรดาอาณาจักรของมนุษย์ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยให้ทั้งหลายได้ประจักษ์ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในเวลาเดียวกันขอความถ่อมใจที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่ทั้งหลายจะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นจะมีประสบการณ์กับการทรงนำของพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรพี่น้องของข้าพระองค์ทุกท่านด้วยเถิด กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่เดือนพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ